ตัดกระเบื้องครอบบัวมีรูปทรงกลมแบบนี้ยังไงให้ไวคลิปนี้มีคำตอบนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะเตรียมกระดาษนะครับ แล้วก็ปากกาเมจิกมีดคัตเตอร์ตลับเมตร แล้วก็ฉากเพื่อที่จะทำการวัดแล้วก็วาดตามรูปทรงของบัวนะครับ หลังจากที่เราทำแม่แบบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถวัดจากกระเบื้องเข้ามาหากระดาษได้ เพื่อที่เราจะได้เอากระดาษนะครับ เพื่อมาทาบกับกระเบื้องแล้วก็ขีดตามเส้นรูปทรงของบัวได้เลยนะครับ วิธีนี้จะช่วยให้เราประหยัดเวลาในการวัดเป็นอย่างมากเลยนะ เพราะว่าเราไม่ต้องมาวัดแล้วก็วาดตามรูปทรงจุดในจุดนั้นนะครับ เราก็สามารถพลิกไปพลิกมาแล้วก็วาดตามรูปทรงของบัวได้เลย เสร็จเรียบร้อยก็นำกระเบื้องไปตัดหลังจากที่ตัดเสร็จเรียบร้อยหลังจากที่เราปูไปแล้วนะครับ ก็จะทำให้ร่องกระเบื้องรอบบัวใกล้เคียงมากที่สุดนะครับ วิธีนี้จะช่วยให้นอกจากรอบบัวสวยงามแล้วก็ไม่ค่อยเสียเวลานั่นเองนะครับ